อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ มาซ้ำมื้อนี้พาพี่น้องมาซ้ำปลาจรัดอีกแล้วครับ
ว่าสิมานบ่เนาะ
ครับ ไปลุ้นนำกันครับสิมานซ้ำใดมื้อนี้สิได้เก็บเห็ดแม่งหยังเนาะครับ จากมือ แหลกเข้ามาครับมาน แต่ฝนไหลก่อนเนาะครับมื้อนั้น แต่มื้อนี้ก็ บ่ทันเห็นตะเวนอยู่เด้อครับมื้อนี้ มืดคือกัน นะครับ ลุ้นกันเลยครับว่าสิมานซ้ำใดมื้อนี้ เข้าป่ามื้อนี้ก็บรรยากาศมืดครึ้มเด้อครับ ในกล้องอาจสิ แจ้งอยู่ แต่บรรยากาศอยู่ทางนอกนี่ มืด บ่ฮู้ว่าสิได้เก็บโดนซ้ำใดเนาะครับ เสียงฟ้าเพิ่นก็ฮ้องอยู่ เสียงคำรามอยู่บ่เซาหมานบ่หมานไปลุ้นนำกันเลยครับมื้อนี้ บรรยากาศก็บ่ค่อยเป็นใจเท่าใด ได้เก็บโดนซ้ำใดเนาะครับ แนมหาเห็ดก็บ่เห็นละมืด นี่เป็นเงาครับ ตั้น ออกเป็นหมู่เลยครับ อีเห็ดอีตั้น เป็นเหลืองๆเลยครับเป็นเหลืองๆเลย หมูออกเป็นหมู่เลยครับ เก็บเลย มื้อนี้กำลังบานครับ กำลังบานกำลังบาน บานยังได้อยู่ท้องยังงามอยู่ครับ ถือฝนเหลืองหุยๆเลย ออกเป็นหมู่เลยครับนี่ เหลืองหุยๆเลย เป็นหมู่เป็นหมู่เป็นเงาเป็นเงา เป็นบานเพิ่นก็สีเหลือง ดอกอ่อนเพิ่นก็สีดำเนาะครับ ไต่ใบไม้ก็นี่ครับนี่ ไต่ใบไม้ อืม กำลังงามเลยครับนี่ เหลืองอุยหุย นี่ดอกตูมดอกน้อยเพิ่น พูดครับ ดอก ตูมสีแนมยากนะครับ ตูมคู่เพิ่น กำลังอ่อนกำลังอ่อน ตันหมดอยู่ครับผม นี่ครับพูดตุ่มน้อยเพิ่น ตุ่มน้อยที่ว่าท่านเหลืองแห้งแล้วครับ นี่ก็แมนครับน้อยโพด ตุ่มน้อยสีว่าท่านเหลืองแห้งครับ เออ เป็นสั่นเป็นสั่นเลยครับ เออ สั่นเป็นสั่นเลย นี่หมูแรกแหกมานพี่น้องเกือบเต็มตาเลยเก็บสองคน
ให้อาเพ่งได้
เก็บ
บ่ได้
เก็บผู้เดียวเต็มกระตา เอาผีจะขายังไงเลย เริ่มมันแล้วครับ
เอาเสียออกมา
มี ทีมงานมาหลายก็เก่า
ไม่ใช่
นี่แหละนี่นี่
แล้วพอยี่สิบ
โอ้ยไปหนักเก็บให้
ตรงนี้งามคักเลือกเอาเลย เหลืองอุ้ยหุย
อุ้ยหุยเลย
เนื้อตาตาบกข่อยไหม ก็บ่เอ้าเอ้า
ใหญ่
เฮ้ย
ใหญ่ทำเลใหญ่ทำเลนี่ทำเลแรกพี่น้อง ไม้แรกเข้า ไม้แรก
ไม้แรกมีแต่คนเต็มตา
ไม้แรกว่าไม้อีตั้น
เต็มตาอุ้ย
กระตาใหญ่
ไปต่อไปต่อ
บ่ได้ได้สิเต็มกระตายังว่าบ่ได้อยู่
เฮ็ดเบื่อเด้
หลายไปเฮายังบ่ได้
เฮ็ดเบื่ออย่าเอาไปเฮือนเด้อ
ได้แกงอยู่ดอกกินบ่ได้พิษบูรณ์
ครับใหญ่ไปไม้ที่สองสิมานบ่ลุ่นไปน้ำกันครับ
เอาตาขึ้นมาติล่ะ
ไม้แรกเขากับมานอีตั้นกันสุคนครับ
พี่น้องครับคุณมานบ่
พี่น้องทั้งลำปลายมาดพุ่นโอ้บ่แม่นลำปลายมาดนี่ลำทะเมียนชัย กับมานคือกัน สายลุยพ่อสายเลาะ
ดอกนี่น้ำเขาบ่ได้พ่อดอก หาเห็ดดอกเหลืองบ่มีน้ำคนพ่อดอกเอาไหม
เข้าไม้ที่สองต่อครับ สิมานบ่บัดนี้ เขาน้อยครับ
บ่เห็นหมู่เพิ่นเนาะ
มองนี้เจ็ดเปลี่ยนดอกครับ กำลังงามเลยเห็ดผึ้งตันครับ
ทางบ้านงามเนาะ
ดอกแข็งโปกเลย ที่มีขาใหญ่
ขาอ้วน
หมูที่แรกมันขาหน่อย
ขาอ้วนตุ๊บปุก
โอเค ก็ดอกนี้ก่อน อ้วนๆเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ นี่ก็ซีครับ งาม สวยงามเรื่องอลาม
ฝนลิ้นมาล่ะ มามือใดฝนตกมือนั้น
ป่าได้ก็ตอนรับโดยสายฝน สองจุ่มครับ
ฝนมาก็บ่เห็นหงเลย
จุ่มนึง
ไผ
นี่น้อย
โอ้
ๆเสียงปวกคนทำงาน
ตกมาแห้งเด้อเก็บเห็ดก่อน
จุ่มน้อยครับ เพิ่งเขาเพิ่งเขา ที่สี่หาดอกครับ เพิ่งข้าว เพิ่งเขาน้อยครับ ชาเขียวครับ
โอ้ชาเขียวดอกหนึ่งเนาะ
ละโงกเหลืองครับ
ไม่ค่อยเห็นละโงกเหลืองเนาะ มีหมูมีสองดอก
สองดอกครับพี่ตั้นครับ
คนก็หลายเนาะ
มื้อนี้คนหลายก็สุมือเลย คนมือแนมหายากครับ
แนมหายาก สีคือใบใหม่
ดอกนึง สีสนิทก็แนวง่ายอยู่ ทุกครั้งคนดำกว่านี้ <laughs> ง่ายขึ้นมาเรื่อยมันก็เปลี่ยนสีงามขึ้นมาเรื่อย ดอกจูมันก็ดำดำแนมหายาก ขึ้นมาสีนี้ก็แนมหาง่าย เป็นละโงกเหลืองครับ
ไข่หนึ่ง เจ้าของเพิ่นนอนเผาอยู่
กินข้าวครับ
เขาจ้ะ
ชาเขียวอีกดอกครับ
ดอกนี่งามเนาะชาเขียวเนาะ เขียวจึงครึ่ง
มีตันครับ ชาเขียวอีกสองครับ ดอกหนึ่งแวง แดงครับ
จึงบ่มีหมู่
งามเลยครับเป็นเกากำ ขาดำปึดเลย
กำ
ขาเพิ่นดำปึด ทีนี้นี่ก็แกงหวานอยู่ครับ
แกงหวานแกงเสียบเลยแหละ
กำลังแข็งงามๆเลยครับ แต่ละขานี่อ้วน แต่ละดอก ปกติเพิ่นหมู่ใหญ่เด้เห็ดนี่ช่วงนี้เพิ่นออกยังบ่ทันโคก
ออกยังหมู่หน่อยอยู่เนาะ ถึงเขาหน่อย ขอไปเรื่อยๆเนาะ
ตัวนี้ออกคักๆหมู่นึงได้เป็นกระตาก็มีเด้
เดี๋ยวก็ได้เองเดี๋ยวก็พออีก
มาสิพ่อแกงเด้อครับหมู่นี่มัน เนี่ยเห็นหลายดอกล่ะ
ใหญ่หมู่ละดอกสองดอกเนาะ
พ่อแกงเลยล่ะ ถุงหน่อยก็มี
เออ เอาก่อน
หมู่นี้ก็สองครับ
ดอกนี้เนี่ย เห็นสัดๆสวย นะ
เราไปรอมาพ่อแกงเลยล่ะครับหมูนี่เอา งามข้าวอ้วนครับ มานี่มีแต่จุ่มครับ นี่จะตูงามเลยครับ
หัวหมูนึ่งแล้วล่ะ ไปเรื่อยๆเนาะ ออกแก่ใหญ่
ต้องหุ่นอีกสองตุ่มใหญ่ ตุ่มใหญ่ขึ้นมาครับสองดอก โอ้ตุ่มหนึ่งข้างใน บานกำลังงาม ตุ่มน้อยสิก็เห็ดละโงกเหลืองแล้วครับ พิสูจน์สิใช่หรือเปล่า
นี่เรางูขาว
ตุ่มน้อยอีกแล้วครับ เพิ่งบอกว่าหรือเพิ่งเขากำครับ งูนึงพอแกงเลยครับ สองครับ
ดอกงามๆเลย
ดอกหนึ่งนอนยาวหลาดเลยครับ
ข้ามแดงเนาะ
สังเกตเห็ดตระกูลเพิงครับเพิ่นสิมีแมงตอม
พ่ออยู่จ้า ชาเขียวดอกหนึงจ้า
ขอผ้าเขียว
ชาเขียวกำลังออกนะ
สามนี่ถามมาให้กินเลือดคืออันนั้นว่า คือตาเพ่งบ่
เนียนครับ
แม่นจ้า
โอ้ยว่าเคยเบิ่งพ่ออยู่ เบิ่งโทรศัพท์พ่ออยู่นี่อันแล้วถ่ายคลิป
เขา
ครับ
เขาหน่อยเขาใหญ่กับแกงแสบหมด
ผึ่งหวานครับผึ่งหอม งามเลยสองดอกครับ
หวานหอมข้าวหอม
ดอกใหญ่ๆ แข็งหวานๆ
แซ่บ
กระดงครับ ผมเห็นดอกแรกมือนี่
เดี๋ยวบอกนายก็บัก
หนึ่งกับไข่ครับละโงกขาว
ผมสั่งรับพวกอะที่เขาไปไหนต้องเพิ่มอะ
แล้วบอกพี่น้องเพิ่น ตรงภาษาบ่
เอ้ยเห็นละงูกันน่ะไปวะ
เอา
อ่ะค่อยมัดมาให้เนี่ยมัดถึงโทร
ผึ้งช็อกโกแลต
แข็งปึก
ตันครับ
มันสิมีหมูบ่
ดอกนึงครับ ยังมาหมานอีกแล้วครับอุ้ยขาวหนวดปานเห็ดตับเต่าเลย ตันตัน
อืม
ขาเตี้ย ตับเต่าหน่อย กำลังงามดอกแข็งปกเลยครับซุ่มนี่ มูนี่
กำลังงามกำลังสวยเลย ปึ๊ก
ดอกนาขาใหญ่น้ำ
อืม มาหมานล่ะเนาะ
แม่นครับ หือเงานี่
ยางกินยางมาพอ จะพอดี เอ
อ้วน้ขางามๆเลย
ย
จุ่มน้อยกันครับ จุ่มน้อยเพิ่นครับ คุณสวยอีกแล้ว
เอ้ย
เงาหัว เขาไว้เป็นเสื้อเพิ่น
ตาเพิ่นอยู่เนาะตาเพ่งเนาะ
จุ่มงามแม่นครับพี่ทั้งสี่สองดอกก็งาม สองจุ่มสวยๆ โอ้ยหาหกดอกยาด
อืมเป็นหมูเลย
เนี่ยไป จุ่มงามๆเลยพุ่น
เป็นหมูเป็นหมู
เฮ้ยมันแล้วมันแล้ว หลายดอกอยู่ครับ คนละแนวกับมือเสาแนวมือเสามันขาหน่อยเนาะ
แม่น
ดอกบางน้ำ
อันนี้แนวใหญ่
ซุ่มนี้แนวนี่ขาวอ้วน มีสองแนวอยู่ ส่วนคนขาใหญ่นี่ได้ดอกหน่อยบ่สิ
แต่แนมยากเนาะ
สามได้นั่นเด้ออันนั้นติดกันมาเห็นบ่
อืม ก็เห็นดอกเดียว
ส่วนทางในอีกดอก นี่ยิงกระตาขึ้นสีเหลืองหุยเลยครับบัดนี้ ก่อนกระตาแล้ว ไข่เขียวก็มีครับ บ่แม่นชาเขียวด้วยตัวนี้ไข่เขียว นี่ช่วงนี้คนขาหน่อยขาเตี้ยครับ
ผึ้งอีตันของแท้ ดอกหน่อยเพิ่น
คุณดอกนึง
ใส่
สองหัว เงาสามดอก
เหงาเลย
ช่วงนี้เนื้อเพิ่นสิอ่อนบนแน่นคือหมูหนึ่ง เป็นขาเตี้ยขาน้อย
กันหน่อย
หมูหนึ่งดอกหนาขาใหญ่เก็บกระเต็มกระตาไว้
คนหลายเนาะ
ปลาแตกปลาแตก ปลาแตกหลายวันแล้ว คนเยอะทุกวัน มีสอง นี่พอหาหกดอกครับ อืม ผลงานพี่น้องมื้อนี้ ก็ พี่น้องมารออีกมื้อที่สองของปลาจรัดกับหมานอยู่ครับ มื้อนี้ เน้นอยู่เฮ็ด อิตั้นเนาะครับ เฮ็ดตับเต่าน้อยเฮ็ดขาเตี้ยเฮ็ดเผิงต่ำเผิงขาเตี้ย
เน้นๆเลยแหละ
อันนี้ก็หมานกันทุกคนอยู่ครับ มันสิหลายอยู่แต่เห็นแนวนี้แหละครับมื้อนี้เฮ็ด
ให้ให้ของเหลือง
เผิง เผิงหยังกับเผิงเขาดงบ่ทันเห็นอยู่ครับเห็นส่วนน้อย น่าสิเป็นรอบหลัง เห็นละโงกก็ออกอยู่แต่เขาสูงมามือก่อนได้อยู่ครับ นี่ก็ถือว่ามานกันทุกคน ฝากพี่น้องกับบ้านเราขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ่งก็ญาติมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ะ
บ้านละกินนากินนาพอกันไหมเนาะจ้ะเนาะ
ับ หมานพอได้กินได้อยากทุกคนอยู่ครับ
เอาสายประกันให้